สวัสดีค่ะ แอดมินสวัสดีนะคะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ เอ้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะกับลาวพัฒนา วันที่สิบท่านผู้ชม เป็นจังไดคุณพ่อคุณแม่สำหรับลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ ชุดตัด งบหน่อย บอมาเลยท่านผู้ชม ตัดบอเข่าเด้อค่ะเด้อ เข่า ชุดเต็มท่านผู้ชมเข่าชุดเต็ม เลขออก ห้าสี่ห้าข้างล่างเก้าห้าเด้อท่านผู้ชม ตัดบอเข่าท่านผู้ชมโชคมานกันบ่น้อคุณพ่อคุณแม่ แฟนคลับ เอฟ ซี โชคมานกันบอท่านผู้ชม แอดมินไปเลือกโตผิดเนาะค่ะเนาะไปเลือกแปดสี่สองท่านผู้ชมมักแปดสี่สองแต่ว่าสองนะมันกระเด็นอยู่ได้ท่านผู้ชมแต่ว่ามันบ่มา เลขเด่นเข่าต่อเนื่อง สิบสามงวดหลุดหนึ่งงวดเด้อท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นนี่สิบสามงวดแล้วท่านผู้ชมเก้ายังมาท่านผู้ชมเก้ายังมาคือเก่าแต่ว่าไปลางท่านผู้ชม งวดเมื่อวานนี่จังใดจังไปลางท่านผู้ชม ลาวพัฒนา สับคาหลอกแล้วบ่ท่านผู้ชมลาวพัฒนา เน้นบนกันล่างไปลางท่านผู้ชมเก้าห้าตรงตรง เลขเด่นกำลังเดินดีเด้อท่านผู้ชมเอ้าท่านใดที่ถือดีใจนำท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ไปต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับลาวพัฒนาท่านผู้ชมท่านใดที่มีเลข เด่นเอามาติดกับเลขเด่นแอดมินเด้อค่ะเด้อเลขเด่นของท่านผู้ชมที่ว่าไปเบิ่งทางอื่นมาทางช่องอื่นมานะท่านผู้ชม เลขเด่นแอดมินกำลังเดินดีเด้อท่านผู้ชม สิบสาม งวด หลุด หนึ่งงวดเด้อท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นลาวพัฒนา เด่นสิบหน่วยบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด่นสิบหน่วยบนล่างเท่านั้นนะคะ ล่าสุดเข้าไปที่ เก้านะคะเนาะเลขออกเก้าห้าเด้อท่านผู้ชม ล่าสุดเข้าไปที่เก้า เลขออกสี่ห้าสี่ ห้าสี่ห้า ข้างล่างเก้าห้า จับคู่ได้สองสามงวดติดแล้วเด้อท่านผู้ชม อ่ะตามต่อเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้ว ชื่นชอบแนวทางตัวเลขอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง แอดมินหนูน้อยนำในเด้อค่ะเด้อท่านใดที่ชอบ อย่าลืมกดติดตามไว้นำจังสิบ่พลาดทุกคลิปท่านผู้ชม มาเบิ่งกันเลยท่านผู้ชมลาวพัฒนา แนวทางเลขลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดย้ำทุกคลิปเด้อท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อแอดมินสิลงลาวพัฒนาคลิปนี้เป็นชุดเต็มแล้วก็ เน้นเจาะให้เลยนะคะ บ่มีคลิปสรุปเด้อค่ะเด้อเพราะว่า เมื่ออื่นลาวพัฒนาก็ออกแล้วเดี๋ยวแอดมินหน่อยบ่มีเวลาลงคลิปท่านผู้ชมคลิปหน้าแอดมินจะ ลงสรุปรัฐบาลไทยลางให้เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดหลายแนวทางท่านผู้ชมเดี๋ยวมันสิ บ่มีเวลาลงให้ลาวพัฒนาเพราะว่ามันจ่อย่านมันบ่ทันเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่สิบได้เด่นศูนย์ หนึ่ง สอง เลขติดได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลขติดนี่ค่อนข้างหลายตัวอยู่นะคะเนาะตั้งห้าตัวท่านผู้ชม งวดแรกแอดมินให้สามตัว จับคู่บ่ได้เนาะท่านผู้ชม แอดมินก็เลยปรับ เลขติดได้ห้าตัว จับได้มาสามงวดติดแล้วเด้อท่านผู้ชม บัดที่นี้แอดมินก็อยากให้ท่านผู้ชมสังเกตเนาะค่ะเนาะให้สังเกตเบิ่งเลขเด่นเด้อท่านผู้ชม ก็คือว่าให้ ให้วัดดวงเสี่ยงดวงเลือกเอาเด้อท่านผู้ชม อ่าเพราะว่าแอดมินเจาะออกมาแล้วมัน มันบ่ได้แหมท่านผู้ชม ก็คือเมื่อวานนี้แอดมินก็เฮ็ดเต็มที่แล้วเด้อท่านผู้ชม แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเจาะให้อยู่ท่านผู้ชมเจาะให้คือเก่านั่นล่ะ เสี่ยงดวงเอาเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดมั่นใจเลขเด่นเดินดี ให้ซื้อติดเลขเด่นก็คือเลือกเอานะท่านผู้ชมถ้าไปสิบห้าคู่วินบ่ไหว มักศูนย์ก็เลือกเอา คู่ที่ติดศูนย์มักหนึ่งก็เลือกเอาคู่ที่ติดหนึ่งมักสองก็เลือกเอาคู่ที่ติดสองนะคะเนาะแต่ว่าแอดมินสิเน้นเจาะให้อยู่ท่านผู้ชม อ่าว่าเด่นตัวใดนะคะเนาะลาวพัฒนาเมื่อวานนี้แอดมินคิดว่าวันจันทร์นี่ บ่เบิ่น วันจันทร์เด่น สองอยู่แต่ว่าบ่มา เด่นเก่าสู่เก่าบ่ได้เนาะท่านผู้ชมเอามาพิจารณาไปนำกันท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านใดที่จับ เก่งจับเป็นตัดเก่งก็ตัดซอยแอดมินแน่เด้อค่ะเด้อ เลขเด่นกำลังเดินดีเด้อท่านผู้ชมเลขเด่น สิบสามงวดหลุดเพียงหนึ่งงวดนะคะเด่น บนล่าง เด่นสิบหน่วยบนล่าง เน้นบนกันล่างเด้อท่านผู้ชมเอามาเบิ่งจับคู่กันเลยเนาะค่ะเนาะ จับคู่นะคะก็จะได้สิบห้าคู่วิน จะมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ตัดซอยกันเด้อท่านผู้ชมตัดซอยแอดมินแน่หนึ่งแปด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด ชุดเต็มท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมนี่คือชุดเต็ม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อชุดเต็มลาวพัฒนา สิตัด คู่ใดท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมักคู่ใด อันนี้ก็คือเลขเด่น สิบสามงวดหลุดหนึ่งงวดนะคะ เลขเด่นติดบนล่างสิบหน่วย เน้นบนกันล่างอันนี้ก็คือเลขติดท่านผู้ชมงวดนี้สิบห้าคู่เต็มสิสอบผ่านบ่ท่านผู้ชม บัดที่นี้แอดมินสิเจาะให้ จักหกคู่เนาะท่านผู้ชม หกคู่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดท่านผู้ชมมาเบิง มาเบิงเลขเด่นก่อน เลขเด่นศูนย์หนึ่งสองท่านผู้ชมเบิงสถิติก่อนเนาะค่ะเนาะสถิติมันมีบ่เด่นศูนย์หนึ่งสอง วันที่สิบแปดได้เด่นศูนย์หนึ่งสองท่านผู้ชม งวดนั้นเลขออกสามศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งสองนี่มาศูนย์ ได้ศูนย์หนึ่งสองอยู่งวดเดียวท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่นศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์สิบ่มาบ่ท่านผู้ชมศูนย์ อ่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยก็สิตัดให้ หกคู่ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะจักหกคู่ท่านผู้ชม สองห้า สองแปด สองหก และสองสี่เนาะท่านผู้ชม แอดมินหน่อยเจาะให้คนงบหน่อยหกคู่เด้อท่านผู้ชม หกคู่กับพ่อท่านผู้ชมเจาะคือกันกับห้าน้อยเลยนะคะเนาะ สรุปในคลิปเดี่ยวเลยเด้อท่านผู้ชมลาวพัฒนาสรุปในคลิปนี้เลยไม่มีคลิปที่สองนะคะ แอดมินยันว่ามีเวลาสรุปให้ท่านผู้ชม เน้นเจาะสรุปในคลิปนี้เลยเด้อท่านผู้ชมอ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อบ่มักคู่ที่แอดมินเจาะให้ก็เลือกคู่ที่บ่เจาะเด้อค่ะเด้อ เอาสุดท้ายนี่แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสั่งสบู่ยาสีฟันกาแฟศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพจะมีเขาชะงุมและโมโนนะคะ โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณเขาชะงุมสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึด ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆเด้อค่ะเด้ออย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ สำหรับยาสีฟันใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ กาแฟกล่องละสองร้อย หกสิบบาทยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสบู่กุนต้าระเบิดที่ใครเร่งผิวขาวมีของส่งหลังสงกรานต์เด้อค่ะเด้อสำหรับสบู่เท่านั้นท่านผู้ชมกาแฟยาสีฟัน มีของส่งตลอดแต่ หยุด ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่สิบหกเด้อค่ะเด้อ หากจะสั่งช่วงนี้ก่อนวันที่สิบสองแอดมินส่งของให้ได้แต่ว่าสั่งวันที่สิบสองก็คือส่งหลังวันที่ สิบ หกพุ่นละท่านผู้ชม ก็ส่งของอีกเทื่อวันที่สิบเจ็ดเด้อค่ะเด้อ สบู่กุนต้านระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งแพ็คมีสิบก้อน ส่งฟรีทั่วประเทศไทย แบบโอนเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่ไม่อยากเสียค่าส่ง โอนส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ เอาสุดท้ายนี้แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ